อันนี้เป็นเลยเช้า
เป็นอะไรเช้ามหาเล็ก
เอ๊ะครั้งที่แล้วมาเราติดใจนะคนเยอะมากแน่นมากจะเป็นวันอะไรวันธรรมดาป่ะ
วันธรรมดา
มีเซตปราบเซียนด้วยข้าวไก่อบกลิ่นหอมชุดเกี๊ยว เซตหมูตุ๋นก็เซตจอมยุทธ ก็คือชุดอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ปราบเซียน แล้วปาท่องโก๋ก็มา สังขยา
มาเยี่ยว
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่อง ปาท่องโก๋
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องมาชิม งับ
อ่ะ อืมร้อนๆอยู่ อืมหอมด้วยกลิ่นหอมหอม
อะไรหอม
เนี่ย
ใบเตย
อืม กรอบกรอบเพิ่งทอดสดเลยเนี่ย
A few moments later.
เติมน้ำใบชา ที่นี่บริการใบชาร้อนเอ้ยน้ำชาร้อนวิหก อันนี้ก็ชุดปราบเซียนมีเกี๊ยวแล้วก็มีนี่
ใช่
อะไรเอ่ย โอ้
เนี่ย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  มันเหมือนไก่ มันกินข้าวมันไก่
เมื่อกี้ก็ไม่ไก่มันไก่ตุ๋นเนี่ยเหรอ
อืมแต่ไก่มันมันนะ
อ๋อแต่ไก่ตุ๋นแบบมันๆเนื้อเป็นไง
อืมอร่อยเลย นุ่ม
เนื้อนุ่ม
นุ่มละเอียด
เนื้อนุ่มละเอียดอ๋อ
อืม นุ่มใช้ได้อร่อยดี
จิ้มอ่ะ
จิ้มข้าวมันไก่
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่รู้คืออันใดหรอก
อันนี้ก็คือน้ำเหมือนกับน้ำซุปป่ะ
ไม่อยู่
ได้เป็นน้ำซุปลองชิม
มันมันอ่ะมันเฉย
อ๋อเป็นไอซุปไก่ อันนี้คือชุดอะไรนะครับ
ๆไอ้เนี่ยปลากุเต๋
บุกเตะอ่ะ ว้าว อันนี้อยู่ในชุดบักกุเตะอันนี้ชุดบักกุเตะนะจะมีไข่ลวกชาข้าวแล้วก็บักกุเตะ เออท่านน้ำซุปอร่อยมากเลย
อร่อย แบบซุปเหมือนไก่จีน
โอ้
ทุกอย่างนุ่มตุ๋นดี
นุ่มใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นการเป่าระยะไกล เป็นไง
อร่อยอ่ะ เข้มข้น
ผมไหม
ผมเข้มข้น
ผมเข้มข้น
ผม
นี่คือผลงาน เป็นไงครับภูมิใจในผลงานไหมครับ
เที่ยงเลยครับพี่น้อง อร่อยด้วย
เรามาเช้าโชคดีที่แบบไม่ค่อยมีคน
คนไม่ค่อยมากัน
มาตอนนี้เต็มโต๊ะเต็มหมดแล้ว
ร้านนี้ชื่อว่า
โก๋พลัส แต่ว่าไม่มีป้ายชื่อหน้าร้านอยู่แถวไหนเดี๋ยว
อร่อยมากเลย เดี๋ยวไหนเดี๋ยวปักหมุดไว้ละกันแต่ที่
เออ
อยู่ในเมืองสุราษฎร์นี่แหละ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นไป
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม